อยากให้ผู้ผู้ผู้บริโภคคอยหมั่นตรวจดูว่าเราควรจะรับซื้อหรือถังก๊าซที่มีมาตรฐานนะครับอย่าไปบรรจุตามด้านนอกเพราะว่าข้างนอกเนี่ยโรงบรรจุและอุปกรณ์เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้รับการตรวจสอบอาจจะเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นได้
ตัวเลขที่อยู่บนถังก๊าซนี่มันบอกอะไรกับผู้ใช้บ้างอะครับ
คือถังด้านตัวเลขด้านบนนะครับด้านบนตัวเนี้ยมันเป็นน้ำหนักถังเปล่าอย่างเดียวนะครับว่าถังใบนี้ขนาดเจ็ดกิโลหนัก สิบจุดหนึ่ง นะครับกิโลแล้วก็ส่วนรองลงมาคือถังหมดอายุเนี่ยหมายความว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปการทดสอบเนี่ยนะฮะมันอาจจะเอาไปทำใช้งานอย่างอื่นมาผิดประเภทหรือผิดประเภทเนี่ยอาจจะมีส่วนที่ทำให้เกิดอันตรายได้ก็ผมผมว่าให้ทางเจ้าหน้าที่ที่เขารับผิดชอบตรวจสอบจะดีกว่าแล้วก็รองลงมาก็คือเป็นน้ำหนักถังเปล่าเหมือนเหมือนกับที่หูถังอันนี้เป็นน้ำหนักถังก๊าซเนื้อสุทธินะฮะเนื้อก๊าซสุทธิแล้วก็เป็นน้ำหนักรวมใช่ครับอันนี้มันหักลบถังเปล่าเพราะนั้นเมื่อผู้ใช้เนี่ยสามารถยกเอาถังพร้อมเนื้อเนี่ยไปชั่งน้ำหนักที่บ้านหรือที่ไหนก็ได้นะครับมันจะต้องได้สิบเจ็ด นะได้ สิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับถ้าเกิดว่ามันเบากว่านี้หรือขาดกว่านี้แสดงว่าเนื้อก๊าซเนี่ยไม่ครบตามน้ำหนัก